นก แถวนี้บ่ย่านคนครับ เนี่ยครับ เมื่อกี้ จับได้อยู่นี่ครับ แต้มหนึ่งครับ เนี่ยครับ เนี่ยเบิ่งครับเนี่ยอยู่นี่ เนี่ย นี่ต่อใส่จากมอเตอร์ไซค์จังสี่รถครับ เนี่ย ผมว่าก็บ่แน่ได้นี่ ยังมาเรียกรับกันเสยครับนี่อยู่นี่เนี่ยเบิ่ง บ่ย่านผมเลยอ่ะ เนี่ยเพชรดำก็เรียกอยู่นี่ครับ เกี่ยวขึ้นสายไฟนี่บ่ครับ เนี่ยไหม หรือว่าจะย่างออกไปดี เอาไว้ยังซี่บ่น่าจะได้ครับผมว่าขึ้นสายไฟดีกว่า ขึ้นสายนี้ดีกว่าครับอาจจะมีรุ่นครับเพราะว่าบ่ย่านคนเลยครับเบิ่ง โอ้สองกุกเต็มครับ สองกุกเต็มครับ ตั้งนี้บ่ได้ดอกครับเพราะว่ารถมันแล่นผ่านไปผ่านมาเดี๋ยวเพชรดำก็บ่มาติดดอกครับเดี๋ยวล่องขึ้นสายไฟนี่เบิ่งครับ เนี่ยครับ ขึ้นสายไฟนี่ครับมุมนี้ละ เนี่ยเพชรดำกำลังดึงอยู่ครับ ขนาดผมแง่ขึ้นนี้ยังบ่หนีเลยครับเนี่ย เดี๋ยวรอเบิ่งครับว่านกเพิ่นเลี้ยงเพิ่นปล่อยหรือเปล่าบ่แน่ใจครับ โอเคครับนั่นบินวนอยู่ครับคุณ ขึ้นหลังคาครับ เดี๋ยวรอลุ้นครับ สองแต้มครับเช้านี้ เนี่ยครับ อยู่บนหลังคาเบิ่งครับ เดี๋ยวรอลุ้นครับมาบ่มาครับ เจ้าของบ้านเพิ่นออกมา เฮ็ดขยะครับ นี่ครับอยู่บนหลังคานะครับ โอ้ครับคุณ บินออกจากนี้ไปครับเมื่อกี้เนี่ย สองกุ๊กเต็มครับคุณ เอ้า ไปยังไงอีกครับสองสามตัวเอ้า เดี๋ยวรอเบิ้งครับ อืมมันเป็นอันนี้ครับเป็นเลี้ยงลูกครับ ไม่บ่ว่าแล้วทว่ามันคือ นั่นแท้ เลี้ยงลูกครับ อ่า เนี่ยครับ ลูกมันบินน้ำกลนอยู่ครับสองตัวครับ นกเลี้ยงลูกครับ เป็นนกเลี้ยงลูกไหมครับ เก็บดีกว่าครับ มันเป็นนกเลี้ยงลูกครับปล่อยเขาเลี้ยงลูกไปครับ บ่เอาดีกว่าครับ